สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ย้อนรอย 5 นักเตะฝีเท้าดีที่อาร์เซนอลปล่อยตัวออกจากทีมด้วยค่าตัวสุดถูก อันดับ 5 แซร์ กนาบรี 4.5 ล้านปอนด์ ดาวรุ่งชาวเยอรมันที่ไอ้ปืนใหญ่ดึงตัวมาปลุกปั้นตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน แม้จะมีโอกาสได้ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่อยู่บ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวแทบจะไม่ได้รับโอกาสที่จะได้โชว์ฝีเท้ามากนัก กระทั่งปี 2016 อาร์เซนอลตัดสินใจขายเขาออกจากทีมไปให้กับแวร์เดอร์เบรเมนในบุนเดสลีกาด้วยค่าตัว 4.5 ล้านปอนด์ ซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตการค้าแข้งของเขาอย่างแท้จริง ด้วยการระเบิดฟอร์มเก่งซัดไป 11 ประตูในปีแรก จนบาเยิร์นมิวนิกมากระชากตัวไปในปีถัดมา ซึ่งเขาก็สามารถพัฒนาฝีเท้าและก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทัพเสือใต้มาได้จนถึงปัจจุบัน อันดับ 4 กาเอล กาลิชี 6.9 ล้านปอนด์ แบ็กซ้ายฝรั่งเศสที่อาร์เซนอลคว้าตัวมาปลุกปั้นและแจ้งเกิดกับทีมได้สำเร็จตั้งแต่ปี 2003 ซึ่งใช้เวลาแค่ไม่กี่ฤดูกาลก็สามารถยึดเป็นตัวหลักได้เรื่อยมา แต่แล้วในปี 2011 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยื่นข้อเสนอเพียง 6.9 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวแบ็คความเร็วสูงรายนี้ออกจากทีม ซึ่งอาร์เซนอลก็ตัดสินใจรับข้อเสนอและปล่อยตัวเขาออกไปเพื่อแลกกับเงินไม่ถึง 7 ล้านปอนด์ อันดับ 3 แอชลีย์ โคล 6.6 ล้านปอนด์ แบ็กดีกรีทีมชาติอังกฤษที่สร้างความเกลียดชังให้กับแฟนๆอาร์เซนอลมากที่สุดคนหนึ่ง หลังจากเติบโตมาจากทีมชุดเยาวชนของไอ้ปืนใหญ่ ก่อนจะก้าวมาเป็นตัวหลักให้กับสโมสรได้ กระทั่งข่าวการย้ายทีมเขาในปี 2006 และเป็นเชลซีคู่ปรับร่วมเมืองที่คว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวสุดถูกเพียง 6 ล้านปอนด์ท่ามกลางปัญหาภายใน แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่า สาเหตุที่ย้ายทีมเป็นเพราะสโมสรไม่มีความตั้งใจที่จะหานักเตะฝีเท้าดีรายใหม่เข้ามาทดแทนกำลังหลักเดิมได้นั่นเอง อันดับ 2 เชส ฟาเบกัส 30.6 ล้านปอนด์ ยอดกองกลางจอมทัพชาวสเปนที่แจ้งเกิดกับทีมตั้งแต่อายุ 17 ปี และก้าวมาเป็นตัวหลักให้กับทีมตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมา ตลอด 10 กว่าปีในฐานะนักเตะไอ้ปืนใหญ่ เจ้าตัวทำแอสซิสต์ไปมากถึง 92 ครั้ง โดยเฉพาะ 4 ฤดูกาลหลังในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมที่ไม่มีฤดูกาลใดทำได้ต่ำกว่า 15 แอสซิสต์เลยแม้แต่ปีเดียว จนกระทั่งปี 2011 บาร์เซโลนาต้นสังกัดเดิม ควักเงิน 30 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับตัวเขา ซึ่งแม้จะไม่ถูกไปจนน่าเกลียด แต่ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยวัยเพียง 24 ปี และฝีเท้าขนาดนั้นในช่วงเวลาดังกล่าว ควรจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยด้วยซ้ำ อันดับ 1 เธียรี่ อองรี 21.6 ล้านปอนด์ ยอดดาวยิงระดับตำนานชาวฝรั่งเศสแจ้งเกิดได้ทันทีหลังย้ายมาในปี 1999 ซึ่งเจ้าตัวก็รับบทกองหน้าตัวความหวังของทีมมายาวนานถึง 8 ฤดูกาล พาทีมคว้าแชมป์รายการต่างๆมากมาย รวมถึงเป็นดาวซัลโวสูงสุดในพรีเมียร์ลีกถึง 4 สมัย กระทั่งปี 2007 เป็นบาร์เซโลนาที่ยื่นข้อเสนอ 21 ล้านปอนด์มาแลกกับหัวหอกวัย 29 ปีณขณะนั้นไปร่วมทีม ชนิดที่เป็นข่าวดังอยู่นานหลายสัปดาห์ ซึ่งแฟนๆไอ้ปืนใหญ่หลายคนก็มองตรงกันว่าระดับอองรีทำไมทีมจึงยอมปล่อยออกจากทีมไปด้วยค่าตัวแค่นี้ พูดไปแล้วน้ำตาจะไหล มาร์ติน โอเดการ์ด คิแลนเทียนี่ และวิลเลียน 3 นักเตะของอาร์เซนอล เอ่ยปากชื่นชมมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่ และเชื่อว่าอาร์เตต้าจะพาอาร์เซนอลกลับมาเป็นทีมชั้นนำของประเทศได้อีกครั้ง อาร์เตต้าเข้ามารับงานต่อจากอูไน เอเมรี่ในกลางซีซั่นก่อน และพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพตั้งแต่ปีแรก แต่ในฤดูกาลถัดมา เขาและอาร์เซนอลก็มีช่วงเวลาที่ขึ้นขึ้นลงลงพวกเขาออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ก่อนจะค่อยๆไต่อันดับมารั้งอันดับ 9 ของตารางคะแนนในเวลานี้ โอเดการ์ดที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมจากเรอัลมาดริดด้วยสัญญายืมตัวกล่าวว่า เขาเป็นโค้ชที่ดีจริงๆ เขาฉลาดและรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับรายละเอียดในเกม เขาเชี่ยวชาญมากในการมองเห็นถึงรายละเอียด และวิธีที่เขาสอนเรา มันช่วยให้เราประสบความสำเร็จ เราโชคดีมากที่มีเขา ดังนั้นหลายอย่างที่ได้เรียนรู้ ก็อย่างที่ผมบอกเรื่องรายละเอียด นั่นเป็นบางอย่างที่ผมชอบ ผมคิดว่ามันน่าสนใจ มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีเขาเป็นโค้ช